วันนี้เราจะมารีวิวขั้วห้อยหลอดไฟของ Sentoshi นะครับ ตัวนี้เป็นแบบขั้ว E27 นะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าตาแบบนี้เลย มีขั้วห้อยแบบนี้เลยนะครับ สายไฟเป็นแบบสายผ้าถักแบบนี้ทนความร้อนได้ดีทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวถังเป็นอลูมิเนียมโครงใหญ่ข้างในเป็นแบบ E27 แบบนี้เลยนะครับ ขันแน่นเรียบร้อยแบบนี้เลย ดูขนาดบ้างดีกว่านะครับ ขนาดหน้ากว้างอันแรกอยู่ที่ราวๆสัก6เซนติเมตรนะครับผมเป็นฝาหน้านะครับ ส่วนตัวถังทั้งหมดจะอยู่ที่ราว9เซนติเมตร ความสูงของสินค้าจะอยู่ที่ราวสัก 13 เซนติเมตรนะครับ เอามาลองใช้งานกันดีกว่ามาลองใช้กับหลอดไฟ E27 แบบนี้นะครับ แกะกล่องออกมาแล้วก็ประกอบร่างได้ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นๆนะครับผมตัวปลายนี่จะเป็นแบบขั้วอิเซรามิกนะครับ ทนความร้อนเช่นกันนี่แบบนี้เลย มีจุกยางกันน้ำด้วยนะครับ สามารถกันฝนได้ วางไว้กลางแจ้งก็ได้ ตัวนี้เนี่ยระบายความร้อนก็ได้ดีอีกต่างหาก จะห้อยไว้กลางแจ้งก็ได้ในร่มก็ดีนะ เอาไปลองใช้ดูนะครับขั้วห้อยหลอดไฟ E27 แบบโครงใหญ่